ฮะ
สวัสดีภาษาอังกฤษว่าไงคะ โอเค
Hello.
อ่า hello ลากไปหา hello อ่า ข้อต่อมา
People.
อันนี้เขาทำอะไรคะ people ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า โอเค ลากไปค่ะ
อันไหนดี
อันไหนอ่านว่า people อ่ะ
อันนี้ใช่เหรอ
อ่า ใช่ค่ะ people โอเค ต่อมาก็คือ number number
Number โอเค
อ่า zero one two three four five โอเคค่ะ
โอเค
ต้องระบายสีด้วยไหม
ได้ค่ะเขาให้ระบายสีด้วย
โอเคไปเอาสีมาจ้ะ
โอเคได้ ผมจะหาเจอเหรอ ว่าจะหาเจอด้วยเหรอ
อยู่ไหนเอ่ย
ไม่รู้ว่า
อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
ถุงเหรอ